อีกปัญหาข้อต่อไปเวลานั่งสวดมนต์เดินจงกรมหรือว่ากำหนดสติอยู่ที่ปลายอยู่ที่กายแล้วทุกอย่าง จะรู้สึกเหมือนมีอะไรแทงเข้าไปตรงแสกหน้า ภายในเสมอ ปวดหัวก็ไม่ใช่ ก็ปกติอยู่ มันหน่วงเข้ามาภายในรู้สึกจะอยู่เหนือจมูกขึ้นไปหน่อย พูดไม่ถูกขณะเขียนอยู่นี้ก็ยังเป็นอยู่เลย อันนี้เป็นความรู้สึก โดยปกติแล้วความรู้สึกนี่มันเพิ่มไปข้างหน้า แต่สิ่งที่รู้สึกว่าแทงเข้าตรงหน้าผากนั่นน่ะเป็นกระแสจิตที่เพ่งตรงออกไปทางหน้าผากมาก พวกนักใช้พลังจิตเขาว่า พลังจิตนี่มันออกตรงหน้าผาก ระหว่างเหนือคิ้วขึ้นไปหน่อย ตรงเนี้ยตรงกลางตรงแสกหน้านี่ อันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาเมื่อทำนานๆเข้า อุปาทานความยึดในสิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยจางหายไปแล้วจะกลายเป็นปกติ บางทีเรานั่งสมาธิบางทีก็รู้สึกว่า ถ้าเราส่งกระแสจิตขึ้นไปสูงมันก็ปวดศีรษะเพิ่มออกทางหน้ามากมันก็รู้สึกมีอะไรเสียดแทง แต่ถ้ากดความรู้สึกให้ต่ำลงมา มันก็รู้สึกว่ามีสิ่งที่มาค้ำคอให้ก้มลงมา อันนี้มันเกิดอุปาทานที่เราปรุงขึ้นมา ข้อต่อไปการกำหนดจิต ตามรู้ตามเห็น ที่จิตจะกำหนดอย่างไรพระคุณเจ้า สิ่งที่ควรจะกำหนดตามรู้ตามเห็นเนี่ย เริ่มต้นแต่การยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูด เราเดินรู้ว่าเราเดินเรายืนรู้ว่าเรายืนเรานอนรู้ว่าเรานอนเรานั่งรู้ว่าเรานั่งเรารับทานรู้ว่ารับทาน จนกระทั่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะกำหนดตามรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมเข้ามากำหนดตามรู้ความคิดที่มันจะเกิดขึ้นภายในจิตของเราทุกตลอดเวลา ทำสติตัวเดียวตามรู้สิ่งเหล่านั้นตลอดไป นี่คือการกำหนดตามรู้ อาการทั้งภายในและภายนอก ภายนอกก็คือการไหวกายภายในก็คือการไหวจิต ของท่านต่อไป ตามที่กล่าวว่าจิตหรือวิญญาณเดิมนั้น เป็นประภัสสรซึ่งหมายว่าจิตวิญญาณก่อนที่จะเข้าปฏิสนธิ คนเมื่อตายแล้ววิญญาณหรือจิตจะออกจากร่างไปพร้อมกับ นำกรรมชั่วกรรมดีไปปฏิสนธิในร่างใหม่ แสดงให้เห็นว่าจิตหรือวิญญาณ ดวงนี้ไม่ประภัสสร เพราะมีกิเลส จิตประภัสสรได้ในภาษิตที่ว่าประภัสสรมิตังภิกขเวจิตตังจิตเป็นธรรมชาติประภัสสร อันนี้หมายถึงจิตดั้งเดิม คำว่าประภัสสรของจิตในขั้นนี้เปรียบเหมือนผ้าที่ขาวสะอาด ผ้าที่ขาวสะอาดพร้อมที่จะ ดูดสิ่งสกปรกเคยสีย้อมได้ จิตประภัสสรหมายถึงจิตที่เป็นนิ่งอยู่เฉยๆโดยที่ยังไม่มีอายตนะมาเป็นส่วนประกอบ เช่นจิตของคนเราเมื่อออกจากร่างไป มีแต่จิตดวงเดียวยังไม่ถือปฏิสนธิ ก็มีแต่จิตล้วนๆจิตล้วนๆที่ไม่มีอวัยวะประกอบคือยังไม่มีร่างกาย มันทำอะไรไม่สำเร็จมีแต่ล่องลอยอยู่เสมอ อยู่เฉยๆทีนี้เมื่อกรรมที่เราได้ทำไว้ในภพนี้ชาตินี้ ไปหนุนส่งให้จิตดวงที่ไม่มีตัวนั้น ไปเกาะกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วมันจะมีความรู้สึกนึกคิดไปตามประสาทของร่างกายที่มันก่อภพก่อชาติขึ้น ในเมื่อมันยังไม่มีตัวมันก็มีมันก็เป็นจิตประภัสสรแต่ไม่ใช่จิตบริสุทธิ์สะอาดเหมือนจิตสำเร็จพระนิพพาน ข้อที่สองพระพุทธองค์กล่าวว่า พระอรหันต์ที่มรณภาพแล้วจิตหรือวิญญาณของท่านไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ใดไม่ทราบ เปรียบเหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศ ซึ่งไม่ทราบว่าควันไฟ มันลอยไปอยู่ณที่แห่งใดสำหรับผู้เป็น ผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ เมื่อตายไปแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้หรือไม่ว่าจิตหรือวิญญาณของผู้นั้นไปอยู่ที่แห่งใด ข้อสามหลักที่ว่าวิญญาณอนิจจังวิญญาณังอนิจจัง ตายแล้วจิตหรือวิญญาณไปหาที่เกิดใหม่ หรือ จิตวิญญาณไม่ตายไปพร้อมกับร่างกาย นี่แปลว่าวิญญาณนั้นเที่ยง ถ้าวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณก็ย่อมตายไปพร้อมกับร่างกาย อันนี้ขอตอบข้อที่สองก่อน พระพุทธองค์กล่าวว่าพระอรหันต์ที่ตายแล้ววิญญาณไปอยู่ที่แห่งใด หรือจะเปรียบเหมือนควันไฟที่ลอยไปในอากาศซึ่งไม่ทราบว่าควันไฟไปอยู่ที่แห่งใด อันนี้ตอบยากสักหน่อยเพราะว่าผู้ตอบก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่จะขอเอาคำตอบของพระเจ้าคุณพระอุบาลีสิริจันโทจันมาตอบ ท่านเจ้าคุณอุบาลีสิริจันโทจันท่านตอบท่านกล่าวคำนี้ไว้ว่า พระอรหันต์ผู้สำเร็จพระนิพพานแล้วอยู่เหนือโลก เพราะขั้นแห่งธรรมมีโลกียธรรมมีโลกุตตรธรรม สภาพจิตของท่านผู้ใดยังคล้องอยู่ในโลกียังมีกิเลสตัณหาอุปาทานยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งปวง สภาพจิตของผู้ปล่อยวางกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอุปาทานได้ขาดสิ้นแล้วเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่ถือว่าโลกนี้เป็นเราเป็นเขาของเราของเขา แม้จะมีร่างกายอาศัยโลกนี้อยู่แต่สภาพจิตก็เพียงแต่ว่า อาศัยร่างกายอยู่จนกว่าวิบากกรรมจะสิ้นไป และความสำคัญมั่นหมายที่จะยึดถือสิ่งใดนั้นไม่มีความผูกพันในโลกไม่มีท่านเจ้าพระคุณอุบาลีจึงว่าจิตพระอรหันต์อยู่เหนือโลก เหนือที่ตรงไหนเหนือสมมติบัญญัติว่าเป็นเราเป็นเขาของเราของเขา อันนี้เป็นคำตอบของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีแต่ไม่ใช่ คำตอบของหลวงพ่อพุธนะ หลวงพ่อพุธจะเอาไว้ตอบต่อเมื่อ ดวงจิตอยู่เหนือโลกแล้วจึงจะมาให้คำตอบอีกทีนึง ข้อที่สามหลักที่ว่าวิญญาณังอนิจจังเมื่อคนตายไปแล้ววิญญาณก็ต้องตายไปกับวิญญาณ วิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงเมื่อคนตายไปแล้วจิตหรือวิญญาณ ไปหาที่เกิดใหม่ เมื่อจิตวิญญาณไม่ตายไปพร้อมกับกายก็แปลว่า วิญญาณนั้นเที่ยง อันนี้วิญญาณังอนิจจังเนี่ย คำว่าวิญญาณนี่มีสองอย่าง อย่างหนึ่งวิญญาณเกิดรู้ขึ้นในขณะที่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกกระทบกันเข้าเช่นตากระทบกับโลกเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักขุวิญญาณ แล้วก็ แต่ละทวารมีสิ่งกระทบ โสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณมโนวิญญาณรู้ทางหูตารู้ทางหูจมูกลิ้นกายและใจ อันนี้เป็นวิญญาณในขันธ์ห้า สัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งทั้งห้านี้อาศัยรูปเป็นแดนเกิด เมื่อโลกยังปรากฏอยู่ความรู้สึกมีสัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือความรับรู้ทางทวารหกยังปรากฏอยู่ ทีนี้เมื่อร่างกายอันนี้ตายสาบสูญลงไปแล้วทวารหกตาหูจมูกลิ้น กายก็สลายตัวไป ยังเหลือแต่วิญญาณอีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณ ก็หมายถึงวิญญาณที่เป็นตัวรับรู้สิ่งที่มากระทบนั่นเอง แต่ลักษณะของปฏิสนธิวิญญาณนี้มีลักษณะสักแต่ว่า รู้จักไปผุดไปเกิดรู้จักไปปฏิสนธิรู้จักจุติ ยังเป็นวิญญาณังอนิจจังอยู่เหมือนกัน เพราะยังเปลี่ยนภพชาติเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ ซึ่งย่อมจะเป็นไปตามกฎของกรรม ทำกรรมดีไปดีทำกรรมชั่วไปชั่ว เช่นอย่างเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์ ภพหน้าอาจจะเกิดเป็นเทวดา ต่อไปเกิดเป็นพระอินทร์ ถ้าถึงคราวซวยก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เรียกว่าวิญญาณังอนิจจังคือภพที่เกิดมันยังไม่แน่ มีคติไม่แน่เพราะยังมีกิเลสอยู่มากมาย ดิฉันเป็นผู้ใคร่ปฏิบัติด้วยใจจริงแต่มีข้อสงสัยในบางประการจึงขอกราบเรียนพระพุทธเจ้า จิตที่เกิดดับ นั้นดิฉันเข้าใจ ขณะที่กำลังขณะที่ทำสมาธิอยู่จิตนั้น เกิดไป คิด เกิดไปคิดเรื่องหนึ่งเช่น จะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามรู้ ถ้ารู้เรื่องหนึ่งหนึ่งจิตของเราก็ตามรู้อย่างนี้ เรียกว่าจิตเกิดดับใช่ไหม คำว่าจิตเกิดดับเนี่ย หมายถึงจิตเปลี่ยนอารมณ์ ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้จิตอยู่กับกระดาษสีขาว บัดนี้อยู่กับสีเขียว เปลี่ยนจากขาวเป็นเขียว ตายจากขาวแล้วก็มาเกิดเป็นเขียว อันนี้เรียกว่าจุติปฏิสนธิของจิตในวาระจิตหนึ่ง แล้วก็เป็นเกิดดับเกิดดับในวาระจิตหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำว่าเกิดดับเกิดดับนี่หมายถึงจิต เกิดรู้อารมณ์สิ่งนี้ขึ้นมาอันนี้เรียกว่าเกิด ปล่อยวางอารมณ์สิ่งนี้ไปเรียกว่าดับ อารมณ์ใหม่เกิดขึ้นมาเรียกว่าเกิดอารมณ์นี้ดับไปเรียกว่าดับเรียกว่าจิตเกิดดับเกิดดับ อันนี้เป็นจิตเป็นความเกิดดับในช่วงสั้น ซึ่ง เป็นลักษณะเป็นอารมณ์ของผู้ปฏิบัติจะต้องกำหนดรู้ ในปัจจุบัน การทำสมาธิเป็นเวลานานปีหากยังไม่เห็นนิมิตต่างๆอย่างผู้อื่นนั้น เป็นเพราะทำสมาธิยังไม่ถูกต้องวิธี แต่ดิฉันเองพยายามนั่ง ไม่ท้อถอย เรื่องของนิมิตนี้ มักจะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มีกำลังใจอ่อน มีอารมณ์ไหวง่าย ถ้ายิ่งคนใจอ่อนอยากเห็นนิมิตง่ายๆแล้วก็ พอนั่งบริกรรมภาวนาลงแล้วก็จิตรู้สึกสงบเคลิ้มว่างลงไปส่งกระแสจิตออกไปนอกแล้วจะเห็นภาพนิมิตต่างๆแต่ขอบอกว่าการเห็นภาพนิมิตต่างๆนั้นไม่เกิดประโยชน์ทันใด นอกจากจะทำให้จิตของเรามันหลง การภาวนานั้นจะมีนิมิตเกิดขึ้นก็ตามไม่มีก็ตาม อย่าไปใฝ่ฝันอยากจะรู้จะเห็นนิมิตนั้นๆความมุ่งหมายของการภาวนานี่ หนึ่ง ให้จิต สงบลงไปเพื่อจะรู้เห็นสภาพความจริงของจิตของเราว่ามันเป็นอย่างไร ทีแรกเห็นความสงบของจิตและความฟุ้งซ่านของจิตก่อน เมื่อจิตสงบลงไปแล้วเห็นลักษณะจิตที่สงบว่างๆไม่มีอะไร เราอาจจะใกล้จะรู้ความเป็นจริงของจิตดั้งเดิม ในลักษณะที่เรียกว่าปภัสสรมินิพังภิกขเวจิตตังจิตเป็นธรรมชาติประภัสสร คือจิตดั้งเดิมของเรา ทีนี้ ในเมื่อจิตมันอยู่ว่างๆเป็นธรรมชาติประภัสสรนั้น มีความรู้สึกสบายไหมมีความรู้สึกทุกข์ไหม ให้มันรู้มันเห็นอันนี้ เมื่อจิตมันออกจากสภาวะอย่างนั้นมารับรู้อารมณ์แล้วมันยึดไหมมีความทุกข์ไหมฟุ้งซ่านไหมเดือดร้อนไหมให้รู้ให้เห็นกันที่ตรงนี้ เรื่องนิมิตต่างๆนั่นจะเห็นหรือไม่เห็นไม่สำคัญ แต่ถ้าใครจะเห็นได้ก็ดีถ้าไม่เห็นแล้วก็ไม่ต้องเสียใจ อย่าไปปรารถนาอยากจะเห็นนิมิตเป็นภาพเป็นอะไรต่ออะไรอย่างนั้น มันเป็นเพียงทางผ่านของจิตเท่านั้นจะรู้จะเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตาม ขอให้มีจิตสงบรู้สภาพความเป็นจริงของจิตและอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นกับจิต มีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในจิตเป็นพอแล้ว ปัญหาของผู้ถามเนี่ย โดยปกติแล้วปฏิบัติวันละ20 นาที 30 นาทีอันนี้ขอเสนอว่าอย่างน้อยไป ขอให้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าวันหนึ่งจะนั่งสมาธิให้ได้วันละ3 ครั้งครั้งละ1 ชั่วโมง ถ้าได้อย่างนั้นเป็นดีที่สุดแล้วจิตจะสงบจะรู้ธรรมเห็นธรรมง่าย ข้อของท่านต่อไปการปฏิบัติธรรม ทางฝ่ายมหายานกับเถราวาท มีข้อแตกต่างกันอย่างไร ถ้ามีจิต ตั้งมั่น มุ่งสภาวะพระนิพพานแล้วการปฏิบัติ ทางใดทางหนึ่งเพียงทางเดียว ควรปฏิบัติ ทางใดทางหนึ่งโดยทางเดียวหรือไม่ ถ้าใช่จะการจะปฏิบัติในทางใดเพราะเหตุใด ถ้าจะปฏิบัติ ควบคู่กันไปทั้งสองทางจะวุ่นวายหรือไม่ อันนี้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะยากสักหน่อย คำถามที่ว่าการปฏิบัติในฝ่ายมหายานกับเถรวาทต่างกันอย่างไร อันนี้ขอบอกว่า ทางฝ่ายมหายานเฉพาะฝ่ายเดียวพระคุณเจ้าที่ปฏิบัติก็มีวัตถุประสงค์ต่างกัน ทางฝ่ายเถรวาทก็มีวัตถุประสงค์ต่างกัน คือทั้งสองฝ่ายนี่ที่ว่าต่างกันนั้น บางท่านปฏิบัติเพื่อมุ่ง ให้ประชาชนทั้งหลายเกิดความเลื่อมใสเกิดความนับถือเกิดอิทธิฤทธิ์เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆเพื่อเป็นแนวทางชักจูงให้เกิดลาภผลอันเป็นฝ่ายอามิสไม่ได้มุ่งต่อความบริสุทธิ์สะอาดแห่งใจ อันนี้เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้ทั้งมหายานและเถรวาท ก็มีจุดมุ่งหมายอยู่สองอย่างเหมือนกัน หนึ่งปฏิบัติเพื่ออามิส สองปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์คือสำเร็จพระนิพพาน ทีนี้ที่ควรจะถือเป็นหลักปฏิบัตินั้น ควรจะยึดหลักที่ว่าปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์สะอาดแห่งใจเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน อามิส และความนิยมนับถือที่ได้จากประชาชนถือเป็นเพียงผลพลอยได้ โดยความเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติทำดีตามแนวของพระพุทธเจ้าเนี่ย ในเมื่อใครทำดีแล้วทำได้ดีแล้วศีลสมาธิปัญญาประชุมพร้อมลงไปแล้วจะปรารถนาสมบัติเป็นโลกีโลกุตระก็ได้ทั้งนั้น ถ้าใครเชื่อมั่นแล้วก็มุ่งตรงต่อความสงบจิตรู้จริงเห็นจริงในสภาวะธรรม จนกระทั่งทำกิเลสให้หมดไปจากจิตใจ อันนี้เป็นแนวทางที่ถูกต้อง ปัญหาของท่านผู้นี้เวลานั่งสมาธิรู้สึกว่า เหมือนกายจะระเบิดออก แต่เป็นเฉพาะที่ฝ่ามือจิตเย็นสบายโปร่งลมหายใจเบาขึ้นเบาขึ้น ควรจะปฏิบัติอย่างไร อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติ เพราะเราเกิดพอเราตั้งใจปฏิบัติแล้วความเอาใจใส่ในตัวเองมันเพิ่มมากขึ้น ความเอาใจใส่ในจิตของเราเองความเอาใจใส่ในกายของเราเอง และความเพ่งเล็งที่จะให้เกิดจิตสงบถ้ายิ่งความเพ่งเล็งจะให้จิตสงบมากเท่าไหร่ความเหน็ดเหนื่อยหนักภายในกายก็ย่อมมีมากขึ้น ทีนี้การภาวนาที่ข่มจิตเพื่อจะให้เกิดสงบเนี่ย โดยมีความตั้งใจข่มและบังคับจิตให้น้อมไปในทางที่สงบ บางทีเมื่อจิตสงบลงไปจริงๆแล้วจะกลายเป็นสมาธิตัวแข็ง เพราะฉะนั้นผู้ที่ภาวนาเพื่อจะให้เบากายเบาจิตกันจริงๆแล้ว อย่าไปบังคับความรู้สึก เพียงแต่ควบคุมจิตให้อยู่กับบริกรรมภาวนาเท่านั้น เช่นอย่าภาวนาพุทโธเนี่ยนึกถึงพุทโธก็พุทโธพุทโธพุทโธสติสัมปชัญญะไม่ต้องตั้ง เมื่อเรานึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธไว้กับจิตจิตไว้กับพุทโธสติสัมปชัญญะมาเองโดยอัตโนมัติ หน้าที่เพียงแค่นึกพุทโธพุทโธพุทโธด้วยความรู้สึกเบาๆและก็อย่าไปปรารถนาให้เกิดผลใดๆขึ้นมาทั้งนั้น เมื่อทำไปพอสมควรแล้วผลก็เกิดขึ้นมาเอง แต่ว่าต้องทำให้มากๆหน่อยนะ20 นาที 30 นาทีไม่พอ เวลาเดินจงกรมกำหนดอานาปานสติ เดินไปนานพอสมควรรู้สึกว่า เห็นแผ่นดินที่อยู่ข้างหน้าหมุน หมุนได้เหมือนกับ น้ำในตุ่มที่ถูกมือกวน อันนี้เป็นสภาวะของจิต ความหมุนความเวียนความ ที่แผ่นดินจะพลิกจะปิ้นอย่างไรก็ตามอันนั้นเป็นอาการของจิตที่ปรุงขึ้น ซึ่งจิตของเราอาจจะปรุงไปเป็นต่างๆอันนี้ถ้ามีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นในผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ลงที่จิต และเอาสิ่งนั้นเป็นเพียงแต่ว่าแต่เครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติประคับประคองตัวผู้รู้ เอาไว้ให้ดีแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเราจะรู้แจ้งเห็นจริงเอง ปัญหาข้อต่อไปเมื่อเรามีทุกขเวทนาเช่นความเจ็บปวดเป็นต้น จะมีวิธีพิจารณาหรือบรรเทาความเจ็บปวดได้อย่างไร ทุกขเวทนาเป็นตัวทุกข์พระพุทธเจ้าสอนให้เพียงแค่กำหนดรู้ว่าเป็นทุกข์ ถ้านั่งไปนานแล้วปวดแข้งปวดขาทนไม่ไหวเปลี่ยนอิริยาบถมีทางเดียวเท่านั้น ถ้าหากใครสามารถที่จะเข้าสมาธิให้ถึงขนาดที่ว่าตัวหายไปได้ภายในครึ่งวินาทีหรือครึ่งนาที เรียกกำหนดจิตเข้าสมาธิให้มันปล่อยวางความมีตนมีตัวทุกขเวทนานั้นจะหายไป แต่ถ้าทำไม่ได้อย่างนั้นทนไม่ไหวก็พลิกแข้งพลิกขาเปลี่ยนอิริยาบถซะ ถ้านั่งนานนักมันเจ็บปวดก็เปลี่ยนเป็นเดิน หรือถ้านั่งขาซ้ายทับขาขวาขาขวาทับขาซ้ายนานเกินไปมันเกิดเหน็บ ก็พลิกเปลี่ยน จะมานั่งพับเพียบก็ได้ หรือจะลุกไปนั่งเก้าอี้ก็ได้ ในขั้นต้นนี้ต้องอาศัยการเปลี่ยนอิริยาบถเป็นสำคัญ ถ้าเราฝึกฝนจิตให้สามารถที่จะเข้าสมาธิในขั้นฌานได้เร็ว เมื่อมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นรีบกำหนดจิตเข้าสมาธิ แล้วมันจะได้ปล่อยวางความเจ็บปวดนั้น ปัญหาของท่านข้อต่อไปในการนั่งฟังธรรม หากทำสมาธิไปด้วยพิจารณาคำเทศคำสอนในขณะนั้นจิตรับรู้ เสียงที่ได้ยินทุกถ้อยคำแต่เมื่อถอนจากสมาธิแล้วเพราะเหตุใดจึงระลึกไม่ได้เลย อันนี้สภาวะจิตเพียงแต่รับรู้สัมผัสแต่ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไร พอได้ยินแล้วก็สักว่าแต่ได้ยินได้ยินแล้วก็ปล่อยวางไป ไม่ได้กำหนดจดจำ เป็นลักษณะของจิตที่มีสมาธิบ้างพอสมควร ลักษณะของจิตที่มีสมาธิบ้างพอสมควรเวลานั่งฟังธรรม ถ้าธรรมนั้นเป็นที่ถูกอกถูกใจจิตจะตามกำหนดรู้ธรรมกระแสแห่งธรรมนั่นเอง ถ้าว่าการแสดงธรรมนั้นไม่ได้เรื่องไม่เข้าใจจิตมันจะปล่อยวางไม่สนใจแล้วเข้าสู่ความสงบ อันนี้เป็นธรรมชาติของจิตผู้ที่ฝึกสมาธิมาแล้ว มหาสติปัฏฐาน และคุณประโยชน์ มหาสติปัฏฐานแปลว่าฐานที่ตั้งแห่งสติ อันใหญ่หลวง จึงได้ชื่อว่ามหาสติปัฏฐาน ทีนี้ฐานที่ตั้งของสติก็คือกายเวทนาจิตธรรม ผู้ใดเอากายเป็นเครื่องรู้ของจิตเวทนาเป็นเครื่องรู้ของจิต จิตเป็นเครื่องรู้ของจิตธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ กำหนดบ่อยๆทำบ่อยๆพิจารณาเนืองๆเจริญให้มากๆกระทำให้มากๆเมื่อทำได้แล้วเกิดสมาธิขึ้นมา โดยจิตไปยึด อยู่กับอารมณ์นั้นๆเป็นอย่างๆหรือพร้อมกันหมดทั้งสี่อย่างเกิดสมาธิขึ้นมา ทำให้ผู้นั้นมีสติสัมปชัญญะดีขึ้น ในเมื่อสติมีพละกำลังอันแก่กล้าแล้วจะกลายเป็นมหาสติปัฏฐาน เมื่อจิตเป็นมหาสติแล้วสามารถจะปฏิวัติจิตไปสู่ภูมิจิตภูมิธรรม สามารถประคับประคองจิตไม่ให้ฟุ้งซ่านในเวลากระทบกับอารมณ์ จะกลายเป็นสติวินโยสติเป็นผู้นำนำทางไปสู่ทางมรรคผลนิพพาน ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการรู้เห็นอะไรต่างๆนั้นไม่สำคัญ เพียงแต่ว่ารู้แล้วเห็นแล้วเอาสิ่งนั้นเป็นที่ระลึกของจิตเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นที่ระลึกของสติ สร้างสติตัวนี้ให้มีพลังจนเป็นมหาสติ อันนี้คือจุดที่นักปฏิบัติต้องการ ถ้าหากว่าเราภาวนาแล้วมีความรู้ความเห็นมากมายก่ายกองแต่สติตามไม่ทันมันหลงความรู้ ทีนี้หลงความรู้แล้วจิตฟุ้งใหญ่กลายเป็นสัญญาวิปลาส แต่สำคัญจิตว่าเราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน การถวายสังฆทานเป็นอย่างไร ทำแล้วเกิดประโยชน์อะไรบ้าง กฐินในผ้าป่าเป็นสังฆทานหรือไม่ การถวายสังฆทานหมายความว่า ทายก มีปัจจัยสี่อะไรก็ได้ โดยเจตนาน้อมเข้าไปถวายเพื่อสงฆ์ เข้าไปในวัดขึ้นไปในวัดพระปทุมเนี่ย ไปบอกกับพระองค์ใดองค์หนึ่งแล้วข้าพเจ้าขอถวายสังฆทาน จะกล่าวก็ตามไม่กล่าวก็ตามคำถวายสังฆทานเพียงแต่ประเคนของและของนี้ถวายสังฆทานนะพระคุณเจ้า บอกให้ท่านรู้อย่างนี้ก็เป็นสังฆทาน แต่ถ้าจะทำให้ถูกต้องตามวิธีจริงๆแล้วในเมื่อจัดของที่จะสังฆทานแล้ว เราก็นำเข้าไปหาพระนิมนต์พระสักสี่องค์เป็นอย่างน้อย ไปแล้วก็จุดธูปจุดเทียนไหว้พระสมาทานศีลห้าซะ แล้วก็กล่าวคำถวายสังฆทาน ในเมื่อถวายพระแล้วท่านอนุโมทนาแล้วก็เป็นเสร็จพิธี ทีนี้ประโยชน์ที่จะให้เกิดขึ้นนั้นตามหลัก ที่พระพุทธองค์แสดงไว้ว่าการให้ทานแก่บุคคลผู้เดียวเรียกว่าปุคลิกทาน เป็นทานที่เฉพาะเจาะจงอานิสงส์มีน้อย แต่ถ้าทำกับพระสงฆ์นั้นมีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าทำแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขประธานยิ่งเป็นอานิสงส์อย่างมากมาย ผลแตกต่างกันอย่างนี้ ผ้าป่าและกฐิน กฐินนี่เป็นสังฆทานโดยตรงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผ้าป่านี่เป็นสังฆทานก็ได้เป็นส่วนบุคคลก็ได้แล้วแต่เจตนาของเจ้าภาพ แต่กฐินนี่ต้องสังฆทานอย่างเดียว ในปัญหาข้อต่อไปนรกสวรรค์ เริ่มมีมาแต่เมื่อไหร่ นรกสวรรค์เริ่มมีพร้อมพระพุทธเจ้าหรือไม่ครับ นรกสวรรค์นี่มี มาตั้งแต่สิ่งที่มีวิญญาณเกิดขึ้นในโลก ถ้าหากทางนักวิทยาศาสตร์ก็ว่าโลกแผ่นดินนี้ตกเป็นชิ้นส่วนขึ้นตกมาจากดวงอาทิตย์ ในตอนแรกๆก็มีความร้อนระอุเหมือนไฟ ภายหลังมาโลกมันเย็นลงเกิดมีสิ่งที่มีชีวิตขึ้นในโลก สวรรค์และโลกเกิดขึ้นพร้อมกับสัตว์มีชีวิตเกิดขึ้นในโลก ทีนี้สวรรค์และโลกนี่มีก่อนพระพุทธเจ้าเกิด ใน พระพุทธเจ้าเพียงแต่รู้ว่านรกมีสวรรค์มี ดังที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้สัจธรรมของจริงที่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามาสร้างความเป็นจริงขึ้นมาแล้วมาสอนให้คนตรัสรู้ อันนี้นรกสวรรค์นี่มีก่อนพระพุทธเจ้าเกิด พระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงผู้มารู้ ตามคำอธิบายการดูนาม อ่านดูนามธรรมเกิดดับ พอเข้าใจเห็นเกิดดับ เป็นปัจจุบันรวมได้ แต่การโลกายรูปธรรม ให้เห็นเกิดดับเป็นปัจจุบันธรรมนั้นไม่เข้าใจ ทีนี้การตามดูกายให้ เห็นเป็นในปัจจุบันธรรม เพื่อความจำง่ายๆลมหายใจออกหายใจเข้า อันนี้ลมหายใจออกหายใจเข้าเป็นส่วนของกาย ลมออกนี่ เป็นการสูด เป็นการพองของปอด แล้วก็ลมวิ่งเข้าไป พอปอดยุบลมก็วิ่งออกมา การดูการเกิดดับของกายในปัจจุบันให้ดูลมหายใจเข้าออกเป็นที่เข้าใจง่ายที่สุด ผู้ที่ไม่สามารถจะรักษาศีลแปดได้เนื่องจากร่างกายมีโรคประจำ เนื่องจากต้องรับทานอาหารบ่อยๆเพราะตัดกระเพาะอาหารไปบางส่วนฉะนั้น ได้จะปฏิบัติเพียงศีลห้า ได้จะปฏิบัติเพียงศีลห้าก็ดีโขแล้ว การปฏิบัติศีลห้าให้บริสุทธิ์สะอาด เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ สมาธิได้ปัญญาเหมือนกันบรรลุมรรคผลนิพพาน ตัวอย่างเช่นนางวิสาขาก็มีศีลห้านางวิสาขาสำเร็จพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ ยังไปแต่งงานอยู่ก็แสดงว่ามีเพียงแค่ศีลห้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นนางวิสาขาที่เป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยบุคคล ผู้มีแต่เพียงศีลห้าเท่านั้นไม่เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุมรรคผล